เข้าใจภรรยาดี ยังดูแลอดีตสามี แม้จะหย่าขาดกัน บ้านแก้ว อภิรดี เลิกรา สิบ ปีตัดกันไม่ขาด อายุย่างเข้าเลข หก ยังสวยไม่เปลี่ยนแปลง ความผูกพันเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงไปเพียงสถานะ สำหรับแก้ว อภิรดี ที่ได้มาเปิดใจกับสองพิธีกรรายการต้มยำอมรินทร์ ว่ายังคงดูแลอดีตสามีอ๊อด โอภาส ที่ป่วยเป็นโรครักษาไม่หายเหมือนเดิมแถมยิ่งในช่วงวิกฤตการณ์โควิดนี้ยังทำให้ได้เจอคุณอ๊อดมากยิ่งขึ้น ถามว่าพี่อ๊อด โอภาสกับลูกได้มาเจอกันบ้างไหม แก้วตอบว่าตั้งแต่โควิดทำให้ครอบครัวเราได้มีโอกาสได้เจอกันเยอะขึ้น เพราะว่าพี่เขาก็ห่วงลูก ลูกเขาก็ห่วงพ่อ เพราะว่าพ่อเขาก็มีภูมิที่ไม่ดี เพราะเขาก็เป็นโรคหนึ่งในสองร้อยโรคที่รักษาไม่หาย เป็นโรคที่ข้อต่อเขาติดกันนะคะแบบเราขยับมือไปมาได้ใช่ไหม แต่เขาขยับไม่ได้ เวลาหันเขาก็ต้องหันทั้งตัว ถามว่ามันเกิดจากอะไร แก้วเล่าให้ฟังว่ามันคล้ายๆโรคภูมิมีปัญหา เรียกว่าภูมิแพ้ตัวเอง แต่ของพี่อ๊อดเป็นภูมิแพ้ที่ข้อต่อ มันเหมือนกระดูกที่เชื่อมต่อกัน วันดีคืนดี มือเขาก็จะบวมขึ้นมา ใส่เสื้อก็จะใส่ยากขึ้น เขาก็กายภาพบำบัดบ่อยๆ ลูกก็เป็นห่วงคำว่าแฟนเก่าของแก้ว คือยิ่งกว่าเพื่อนอีก เพราะเขารู้จักรู้ใจเรามายาวนาน มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลอดีตสามีเท่านั้น แต่แก้ว อภิรดีก็ยังดูแลตัวเองอย่างดี เรียกว่าสวยไม่ส่าง เธอคือสาว สองพัน ปีตัวจริงมากๆ เพราะกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึงแม้อายุจะอยู่ในวัยเลขห้าแล้ว หน้าตาก็ยังสวยเป๊ะ ดูเหมือนสมัยเข้าวงการมาใหม่ๆงานนี้เจ้าตัวก็ได้เผยเคล็ดลับที่ไม่ลับแบบไม่กักว่าสวยอย่างไร